สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า ค่ะ ก็วันนี้นะคะครูปั๊บก็อยู่กับพี่กิติภพนะคะ ซึ่งนะคะพี่กิติภพก็อยู่หกทับเจ็ดนะคะ ปัจจุบันก็เนี่ยจบแล้วนะคะ ซึ่งพี่กิติภพเนี่ยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ ก็คือติดโครงการเพชรในตมนะคะ ของโรงเรียนคงคารามนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาได้แนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายกิตติภพศรีสวัสดิ์นะครับ จบการศึกษาจากโรงเรียนคงคารามครับ
อ่านะคะ ก็คือห้องเจ็ดนั่นเองนะคะ พี่เขาอยู่แผนการเรียนภาษาสังคมนั่นเองนะคะ เขาติดมาล่าสุดเลยในรอบโควต้า ก็คือโครงการเพชรในตมของมหาวิทยาลัยอะไรนะลูก
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
อ่านะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในแปดเลยนะคะ ใช่ไหมคะอ่า
ใช่
ซึ่งเก่งมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะครูปั๊บถามนิดหนึ่งนะทำไมถึงอยากเป็นครูคะ
ก็อันดับแรกอาชีพครูเป็นอาชีพที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก โดยตอนที่ผมเป็นเด็กผมก็มีจินตนาการว่าได้เรียนกับเพื่อน แล้วก็ส่งตัวเองเป็นครู แล้วก็อีกครั้งตอนที่ผมอยู่ม สาม ก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการพี่สอนน้อง ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้รุ่นพี่ได้สอนน้อง ซึ่งผมก็ได้รับหน้าที่นั้น แล้วก็ถือว่าเป็นการสอนครั้งแรก ซึ่งสิ่งนั้นทำให้ผมรู้ว่าผมชอบอะไร ผมมีความสุขกับอะไร นั่นก็คือการได้เป็นครูครับ
อืมก็คือความฝันในวัยเด็กนั่นเองนะคะ ก็เป็นละครบทบาทสมมุติว่าเราได้เป็นครู และปัจจุบันก็จะเป็นที่ว่าที่ครูแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นความใฝ่ฝันของพี่เขานะคะ แล้วเรารู้จักโครงการเพชรในตมได้ยังไงลูก
ผมค่อนข้างโชคดีว่าอยากเป็นครูก็ได้ศึกษาคณะที่เกี่ยวกับครูจนกระทั่งได้รู้จักโครงการนี้จากรุ่นพี่คนหนึ่ง ชื่อพี่ปูเขาเป็นรุ่นพี่จากคณะศึกษาศาสตร์โครงการภายในตัวรุ่นที่ สามสิบห้า ซึ่งโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆ อย่างเช่นการได้มีหอพักฟรี ค่าเทอมฟรี รวมทั้งได้บรรจุในพื้นที่ของตนเอง ซึ่งทำให้ผมรู้สึกสนใจ แล้วก็ได้ไปปรึกษาอาจารย์ได้แนวว่าผมจะทำอย่างไรถึงจะได้โครงการนี้ครับ
ครับ อ่า ก็คือสำหรับกิติภพนะคะ ก็ได้คุยกับพูดคุยกับพี่ ซึ่งเป็นรุ่นพี่เนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนติดตามนะคะ YouTube ในช่องครูปั๊บเนี่ย KR เนี่ยนะคะ หนูจะเห็นได้ว่าครูปั๊บได้ทำคลิปวิดีโอสัมภาษณ์พี่ปูไปแล้วนะคะ ซึ่งพี่กิติภพเนี่ยก็ได้ไปปรึกษารุ่นพี่ก็คือเป็นพี่ปูนั่นเองนะคะ ในเรื่องของโครงการนี้นะคะ พี่เขาก็ได้ให้ความละเอียดให้ ให้ข้อมูลตรงนี้กับกิติภพมา อันนี้ก็จะกลายเป็นพี่ให้คำปรึกษาน้องด้วยนะคะ ก็ทำให้กิติภพเนี่ยได้รู้จักโครงการนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโครงการนี้ก็จะช่วยแบ่งเบา ภาระของคุณพ่อคุณแม่เราด้วยนะคะ ก็จะได้ทุนฟรีนะคะหอพักฟรีนะคะ แล้วก็สิทธิประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ลองไปศึกษาดูนะคะสำหรับโครงการนี้อ่ะทีนี้ถ้าเกิดน้องๆที่สนใจโครงการนี้เขาควรเตรียมตัวอย่างไรคะหรือเรามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการเข้าโครงการนี้
อันดับแรกต้องมีการเตรียมตัวทำข้อสอบ โดยที่คณะศึกษาศาสตร์จะให้ความสำคัญกับแพทห้า แกด แกดอิงกับแกดเชื่อมโยง รวมทั้งเก้าวิชาสามัญ โดย การคัดเลือกเข้าโครงการเพชรในตมจะแบ่งเป็นสองรอบ โดยรอบแรกจะเป็นรอบใช้คะแนนแกดกับแพทครู เมื่อผ่านรอบนี้แล้วก็จะเป็นรอบสัมภาษณ์ โดยรอบสัมภาษณ์ก็จะมีการ ให้ทำเรียงความ portfolio รวมทั้งคลิปแนะนำตนเอง โดยที่เนื้อหาของเรียงความของโครงการเพชรในตมก็จะมีการกำหนดหัวข้อต่างๆไว้ให้เขียนอย่างเช่น ทำไมถึงอยากเป็นครู ถ้าได้เป็นครูก็จะสอนวิชาอะไร และเมื่อได้เป็นครูจะกลับมาพัฒนาชุมชนได้อย่างไรประมาณนี้ครับ
อ่าเขาก็จะมีหัวข้อให้เรานะคะแล้วให้เราเขียนเรียงความตามหัวข้อ
ใช่ ใช่
นะคะ อันนี้ก็อ่าเราก็ต้องมีการเตรียมตัวที่ดีนะคะ ทราบมาว่าพี่กิติภพเนี่ยเคยเขียนบทความส่งครูปั๊บมานะคะ ซึ่งบทความเนี่ยครูปั๊บให้งานชิ้นหนึ่งบอกว่าทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้สาขานี้อ่าเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นกิติภพเขียนได้ดีมากเขาได้ติดเต็มติดของวิชาครูปั๊บเลยนะคะ อันเนี้ยกิติภพก็สามารถเอาบทความนี้ไปต่อยอดได้ ก็คือเนี่ยมาเขียนในโครงการเพชรในตมเนี่ยได้เห็นไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในใบงานที่ครูปั๊บให้ทำเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็กิติภพก็กิติภพก็เตรียมตัวมาเป็นอย่างดีด้วย ในการทำข้อสอบเก่าๆถูกไหมอ่าแล้วก็มีการเตรียมพร้อมนะว่าเขาเอาคะแนนอะไรบ้างนะคะ
ใช่
ก็เตรียมพร้อมถึงคะแนนที่จะต้องใช้
ใช่
นะคะอ่าอยากบอกอะไรน้องๆบ้างลูก
สำหรับน้องๆนะคะพี่ก็จะบอกว่าถ้าน้องชอบอะไร อยากอยากเป็นอะไรพี่อยากจะบอกว่าให้น้องทำเลยลงมือเลยไม่อยากให้เปิดโอกาสไปเพราะว่าสิ่งที่น้องเลือกมันจะติดตัวไปกับน้องถึงอนาคตครับ
ค่ะก็พี่กิติภพก็กำลังจะบอกเราว่าอย่าเดี๋ยวนะคะ ถ้าเราอยากได้เราต้องทำเลย แล้วหนูก็จะได้ถูกไหมคะอ่าถ้าเกิดน้องๆสนใจโครงการนี้ขึ้นมานะคะ โครงการเพชรในตมจะติดต่อพี่กิติภพได้อย่างไรบ้างลูก
ครับเฟซของผมนะครับก็คือกิติภพศรีสวัสดิ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็คือ T A O T A W ครับ
ค่ะ เดี๋ยวถ้าใครฟังไม่ทันครูป๊อปจะขึ้นให้ด้านล่างนะคะ นักเรียนก็ไปติดตามได้นะคะ กดติดตามพี่เขาได้หรือว่าจะเฟซไปคุยกับพี่เขานะคะ ขอคำปรึกษาพี่เขาพี่เขาก็ยินดีนะคะสำหรับวันนี้ครูคิดว่านักเรียนที่สนใจโครงการนี้น่าจะมีประโยชน์กับนักเรียนมากๆเลยนะคะ พี่ๆเขาก็ มาให้ความรู้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณพี่กิติภพด้วยนะคะค่ะวันนี้ครูปั๊บกับพี่กิติภพต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ